สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาที่สถานีมักกะสันนะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ สอง เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ จากชุมทางฉะเชิงเทราครับ ทานาม ที เอช เอ็น หนึ่ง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  ตอนนี้เราหลีกขบวน สองแปดสาม ที่มักกะสันครับ ท้ายขบวน สามแปดศูนย์ ครับ เอ็น เค เอฟ หนึ่งหนึ่งสองห้า นะฮะ ที เอช เอ็น เลขขึ้นต้น หนึ่งหนึ่ง เอ็น เค เอฟ เลขขึ้นต้น หนึ่งสอง นะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสาม สองแปดสามไปทางบ้านพลูตาหลวงและจุกเสม็ด
เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสามจาก
อัลซอม สี่สองศูนย์เจ็ด
เที่ยวลงปลายทาง ครับ
เข้ามักกะสันครับ
เอาสถานีมักกะสัน
โดยสารโปรดทราบที่สถานีมักกะสันขบวนรถโดยสาร
ขบวน สองแปดสาม สองแปดสาม ออกมักกะสันครับ ปิดท้ายด้วยบชสหนึ่งสองสองหกครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสาม สองแปดสาม ปลายทางบ้านพลูตาหลวงและจุกเสม็ด ออกมักกะสันนะครับ ซึ่งหลังจากหลีกขบวน สองแปดสาม เสร็จครับ ตอนนี้ขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ สามแปดศูนย์ จากชุมทางฉะเชิงเทรา ออกมักกะสันแล้วครับ นะครับเป็นอาคารสถานีรถไฟมักกะสันนะครับตอนนี้ แปดนาฬิกาห้านาทีนะฮะ ฝั่งด้านนี้นะครับทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตลาดนะตลาดสดหน้าสถานีนะครับ ก็จะมีบรรยากาศในนี้ทุกๆเช้านะครับที่มักกะสันนะฮะ มีทั้งผักมีทั้งปลาอะไรต่างๆมีทั้งหมูนะ เต็มเลยครับ นี่นะฮะ ซึ่งด้านนี้เป็นอาคารสถานีนะครับ นี่นะฮะสถานีมักกะสันนะครับ โดยนอกจากนี้นะครับ ที่มีเส้นทางรถไฟสายหลักคือด้านตรงนู้นแล้วนะก็ ยังมีตรงนี้นะครับ เส้นทางรถไฟอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะที่จะไปยังเส้นทางรถไฟสายแม่น้ำ โรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับ นี่นะก็จะวิ่งเข้าไปนู้นนะครับผ่านทางตัดพระรามสี่อะไรต่างๆนะนี่แหละ เป็นด้านหน้าสถานีรถไฟมักกะสันนะครับ รถธรรมดาที่สองแปดหนึ่งกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางกบินบุรี เข้ามักกะสันชานชาลาที่สองครับหลีกขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่สามแปดแปด สามแปดแปดจาก ฉะเชิงเทราครับ เข้าทางหลีกแล้วนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมักกะสันขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองคือขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรี มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อย กรุณาขึ้นจัดหาที่นั่งได้บนขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อย กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
สองแปดหนึ่งรออยู่นะครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนรถ พิเศษชานเมืองขบวนที่สามแปดแปด สามแปดแปดจากชุมทางฉะเชิงเทรา เข้ามักกะสันครับ ต้อมเจอต้อมกันสักหน่อยนะ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราไปทางสถานี
ขบวนสามแปดแปดถึงนะครับตอนนี้ได้เวลาปล่อยขบวนสองแปดหนึ่งนะฮะ สองแปดหนึ่งออกไปแล้วซึ่งตอนนี้ สามแปดแปดออกต่อ
สถานีมักกะสันไปแล้วหนึ่งรับส่งผู้โดยสารที่ปลายรถพญาไทสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทาง
เอาละครับขบวนรถชานเมืองที่สามเจ็ดสองครับสามเจ็ดสองจากปราจีนบุรี เข้ามักกะสันนะครับวันนี้ล่าช้ามาห้าสิบห้านาทีเลยทีเดียวครับ อัลสตอมสี่สองสองศูนย์ไฟ แอล อี ดี นะโอ้โห
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมักกะสัน ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งคือขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีปราจีนบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
อ่านี่นะบรรยากาศ เมื่อแอดมินให้ดูแล้วมักกะสันมีตลาดสดนะครับตอนเช้า นี่ก็เนี่ยของลงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย กระท้อนนะครับกระท้อน แล้วก็ผักแตงกวาอะไรนะ
ออกจากสถานีมักกะสันไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพญาไทสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางค่ะ
มะม่วงนะโอ้โห ออกมักกะสันแล้วครับขบวนสามเจ็ดสองวันนี้ล่าช้าไปห้าสิบห้านาทีครับ ตอนนี้นะครับเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ EM หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็น นะฮะ รถ ตทสอง รถตรวจสภาพทางนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทย
รถตรวจทางครับ ทางบางซื่อครับ ขับรถผ่านฉะเชิงเทราตรวจทางรถไฟสายตะวันออกครับ รถตรวจสภาพทาง ทางสองครับ
จอดมักกะสันนะเนี่ย ออกมักกะสันและตทสนะครับ แหม ไปแล้วนะครับ นี่ก็มองไปทางฝั่ง ไปกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ถนนที่เห็นด้านบนนะก็เป็นทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับ แล้วก็สถานีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มักกะสันนะครับ สถานีข้างเคียงและสถานีก่อนหน้าคือกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ห้าจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ และสถานีถัดไปคือสถานีคลองตัน ทางรถไฟสายตะวันออกครับ สี่จุด หกเจ็ดเก้า ครับ เหนือใต้ทางด่วนนะครับ ทางด้านซ้ายมือเป็นเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะ ส่วนขวามือนี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟสายแม่น้ำนะครับ ที่ไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากนะ เดินมาอีกหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นด้านหน้าทางเข้าโรงงานมักกะสันประตูที่หนึ่งนะครับ นี่นะก็จะเป็นเส้นทางแยกระหว่างสายตะวันออกและ สายไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับ ส่วนด้านนี้นะก็ จะเป็นหันไปทาง ฝั่งพญาไทนะครับ จะเป็นทางคู่นะฮะ โดยคู่นี้นะก็จะเป็นทางที่แยกแตกต่างกันไปนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะจะไปทางด้านซ้ายมือก็คือไปกรุงเทพหัวลำโพง และทางด้านขวามือนั้นก็จะไป สามเสนบางซื่อนะครับ นี่นะ ก็จะแยกกันที่สามเหลี่ยม ยมราชนะครับ ซึ่งประแจตรงนี้นะครับก็จะเป็น Diamond Crossing นะหายากเลยนะครับ นะประแจผ่ากลางเลยนะครับ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้
ไปเลยแล้วครับมาแล้วขบวน
สัญญาณมาแล้วนะครับ
น้ำมันนะครับ เวลาเก้านาฬิกา ครับขบวนรถสินค้าขบวนที่หกสามสาม
ขบวนรถสินค้าขบวนที่หกสามสามครับ
ข้างล่างนะครับโรง น้ำมัน
ต้นทางจากโรงกลั่นน้ำมันบางจาก
จะมา
สถานีรถไฟแม่น้ำปลายทางสถานีบึงพระ
จากทางมักกะสันนะครับ ฝั่ง
ผ่านมักกะสันครับ
ขาเข้ากรุงเทพ มาแล้วสถานี
นี่นะ ออกจากทางแยกออกมานะ เห็นไฟขบวนสองเจ็ดแปดมาไกลๆนะครับทางด้านซ้ายมือนะ นี่นะครับ
มาแล้วสามแล้ว มา สามตอนสี่สองสองแปดแล้ว
มาแล้วนะอัลสตอมสี่สองสองแปดขบวนหกสามสามครับ
ท่านจะเห็นนะครับว่าเป็น Diamond Crossing ครับ ไขว้ข้ามทางกันนะครับ โดยทางฝั่งขวานี่เป็นสถานีครับไป ฝั่งทางบางซื่อ
นะไป ทางด้านขวานะครับไปบางซื่อนะ
จาก บาง รถตามมาที่ ก็ดูให้ดีนะครับ ตาม
รถบทคนะ รถโบกี้บรรทุกน้ำมันข้น ถังดำนะ น้ำมันดิบครับ แต่ว่า หกสามสาม นี่จะเป็น รถเรานะครับเนี่ย ถังเล็กถังใหญ่นะ มีหมดเลย เมื่อกี้ด้านหน้าถังใหญ่ครับ นี่ถังเล็กนะ คันสุดท้ายของขบวน หกสามสาม ครับ กพหห้าศูนย์ศูนย์หก
นะครับสองสามท่านหมายท้ายดี ผ่านมักกะสัน
ขบวนที่สองเจ็ดแปดครับ ออกจากมักกะสันนะ สองเจ็ดแปด จากกบินทร์บุรี อย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่กั้นราชปรารภนะครับ
สามารถ
มาที่ชุมทางบางซื่อครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า เส้นทางรถไฟสายเหนือไปทางบ้านตาคลี ปิดท้ายด้วย หนึ่งสองสองสาม สีเทาทั้งคันนะ ในขณะนี้ครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง จากตะพานหิน เจ สี่ห้าสี่สาม เข้าบางซื่อ
ก็ผ่านเวลาดีครับแล้ว
ชานชาลาที่สามโปรดรู้จักกระเป๋าที่ผ่านชานชาลาที่สามและอันตรายด้วยครับ